สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำกะหล่ำปลีผัดวุ้นเส้นใส่ไข่หมูสับนะคะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะคะ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไป ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เจียวกระเทียมสับให้หอม แล้วใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดให้หมูสับของเราสุกเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตะล่อมหมูสับของเราไว้กับข้างๆกระทะค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ พอไข่เริ่มสุกก็ใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ผงปรุงรส ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ผัดให้ตัวกะหล่ำของเราสลดความร้อน ให้สุกเลยนะคะ ต่อจากนั้นใส่มะเขือเทศค่ะ ผัดให้ตัวมะเขือเทศของเราสุกเลยนะคะ แล้วใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ พอทุกอย่างสุกเข้ากันแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วผัดให้ต้นหอมสลดความร้อนนะคะ แค่นี้เราก็ได้กะหล่ำปลีผัดวุ้นเส้นใส่ไข่หมูสับแล้วค่ะ ตักลงจานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ